ก็มาต่อกันคลิปที่ สาม นะคะ เป็นคลิปการคำนวณชุดจุดตรึงภาพแบบอัตโนมัตินะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้คลิกที่ Automatic Tie Point นะคะ ให้เลือกเป็น All Available ค่ะ ที่แถบ Distribution นะคะ กำหนดค่าเท่ากับ สิบห้า ค่ะ แล้วก็ลองรันได้เลยค่ะ เมื่อกดรันนะคะ จะได้หน้าต่าง Auto Tie Summary ขึ้นมาค่ะ ให้สังเกตตรง Point Measurement Tool นะคะ จะมีจุด Tie Point เพิ่มเข้ามาค่ะ แล้วเราก็ลองเช็คค่าความถูกต้องเอานะคะ แล้วจากนั้นก็กด Report ค่ะ ให้เช็ค ให้เช็คค่าใน Report นะคะ ว่าเรามีความถูกต้องมากน้อยแค่ไหนค่ะ จากนั้นจะเป็นต่อไปนะคะ จะเป็นการทำโครงข่ายสามเหลี่ยมค่ะ คลิกที่ Areal by Collection ค่ะ ที่มีรูปมือค่ะ รูปมือจับสามเหลี่ยมอยู่ค่ะ ส่วนตรงแท็บ Point นะคะ เปลี่ยนเป็น Same Widget Value ค่ะ จากนั้นกด Run ค่ะ จะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ค่ะ Try Regulation Summary ขึ้นมาค่ะ เราเราสังเกตตรงค่า เอ็ม เอส อี นะคะ อาร์ เอ็ม เอส อี จะต้องไม่เกิน ศูนย์จุดสามศูนย์ ค่ะ ถือว่าดีค่ะ แล้วเราก็กด Extract ค่ะ เพื่อยอมรับค่าค่ะ แล้วก็กด Report นะคะ เพื่อดูค่าทางส-สถิติค่ะ ค่า Standard ของ Error Statistic นะคะ จะถูกคำนวณ สาม ครั้งค่ะ และค่าสุดท้ายจะบ่งบอกความถูกต้องของ ของภาพของการคำนวณค่ะ เมื่อคลิกที่โฟลเดอร์รูปภาพนะคะ จะแสดงผลที่ได้จาก เอ ที นะคะ ในหน้าต่างแสดงผล อี เอ็กซ์ พี ของเราจะเปลี่ยนจาก จากสีแดงเป็นสีเขียวแล้วค่ะ เราก็ลองเปิดดูนะคะ ใช้คำสั่ง Autolist ค่ะ เพื่อจำกัดค่าความผิดพลาดค่ะ เชิงเรขาคณิตค่ะ ใช้คำสั่ง Auto Resampling นะคะ ที่แท็บ ตั้งค่า Output Cell Cell นะคะ เป็นเท่ากับ สี่ นะคะ ส่วน ดี ที เอ็ม Source เท่ากับ DEM แล้วก็ส่วนตรงข้างล่าง DEM File Name นะคะ เราเลือก File Name ที่เราได้บันทึกมาค่ะ เป็นภาพ DEM ค่ะ แล้วก็กด Multiple นะคะ เราเลือกเป็น Multiple Output นะคะ เป็นเลือกสามภาพเข้ามาค่ะ ที่แถบ Advanced นะคะ ตั้งค่า Recenter Method นะคะ เลือก Nearest Neighbor ค่ะ Nearest Neighbor นะคะ แล้วเราก็กดโอเค แล้วก็รอการประมวลผลค่ะ นี่นะคะ ก็กำลังประมวลผลอยู่ค่ะ นี่นะคะ ภาพออโต้เราก็ได้มาแล้วนะคะ เป็นสามภาพค่ะ แล้วก็ทำการตรวจสอบภาพออโต้นะคะ แล้วเราก็กดคลิกขวาตรงภาพออโต้แล้วก็วิวค่ะ เราวิวทั้งหมดสามอันเลยนะคะ แล้วก็เราก็ลอง ลองย้ายให้มาอยู่ภาพเดียวกันค่ะ แล้วก็ทำการจัดเรียงภาพค่ะ นี่นะคะ ภาพที่ได้ก็เป็นภาพที่ซ้อนกันค่ะ เราสามารถใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Swipe เพื่อลองเลื่อนดูภาพที่มันซ้อนกันได้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะได้ภาพที่เป็นการซ้อนกันที่เราทำขึ้นมาโดยใช้โปรแกรม ERDAS IMAGINE สองพันสิบสี่ นะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ